สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วครับนะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆอีกแล้วครับผมนะ Kawasaki Ninja สี่ร้อย นะครับคันนี้เป็นตัว KRT นะครับสวยๆฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยครับผมคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับรถสวยๆนะครับผมนะใครที่สนใจนี้ทักแชทได้เลยครับผมนะใครที่ตามหาอยู่มาเรามาดูรอบคันกันเลยนะครับผมนะ มาอยู่ข้างหน้ากันเลยครับนี่สวยๆเลยครับผมนะกระจกเดิมนะครับกระจกเดิม โช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับมีกาดหม้อน้ำแต่งมาด้วยนะคอท่อยังใสๆอยู่เลยนะครับผมนะเครื่องสวยๆใสๆเลยนะเครื่องสวยๆใสๆเลยยางเหลือๆนะครับนี่ ยางเหลือๆเลยใช้ได้ยาวๆนะ นี่จานมงจานเบรกก็คือเหลือเยอะเลยครับผมนะคือแฟริ่งครับสุดฉี่นะ โดยรวมถือว่าสวยนะครับโดยรวมถือว่าสวยนี่ อาจจะมีรอยขนมงขนแมวเนาะตามการใช้งานเนาะนี่กันล้มใส่มาให้เรียบร้อยนะครับผมนะนี่เครื่องสวยๆเลยนะ นี่อาจจะมีลอกนิดๆหน่อยๆเนาะทุกซอกทุกมุมเลยนะผมถ่ายให้ดูมีท่อแต่งให้ด้วยนะครับ ท่อแต่งท้ายสั้นแต่งนะครับกับไฟเลี้ยวตาแมวนี่สวยๆเลยครับผมยางหลังก็เหลือๆนะนี่เปลี่ยนมาให้ใหม่เลยนะลูกค้าเจ้าของคนเดิมนะ นี่จานบงจานเบรกหลังก็คือเหลือเยอะนะครับผ้าเบรกเต็มเลยครับผมนะโช้คหลังสวยๆเลยนี่โดยรวมถือว่าสวยนะครับมีน็อตทองใส่มาให้เล็กน้อยๆเนาะนี่ตรงนี้ก็มีแล้วก็ตรงนี้ก็มีเนาะ ถังสวยๆเลยนะนี่มีรอยขีดนิดหน่อยนะครับนะไม่รู้ไปโดนอะไรมานะ นี่ เจ้าของเดิมทำอะไรมาไม่รู้นะสวยๆเลยครับนี่ โดยรวมถือว่าสวยนะประมาณนี้นะคันนี้ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับผมนะ ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยครับหรือใครอยากจะซื้อสดนะคันนี้ขายแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทรถปี สองพันสิบแปด KRT นะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะคันนี้นะคือสวยๆครับได้ไปแทบจะไม่ต้องทำอะไรนะผมว่านะไม่ต้องทำอะไรแล้วคือมันทำมาให้หมดแล้วอะครับนะ ก่อนส่งทุกคันนะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้พร้อมไส้กรองทุกคัน เช็คเครื่องระบบไฟทุกอย่างนะครับผมเช็คให้หมดทุกอย่างไปถึงลูกค้าก็พร้อมใช้งานอย่างเดียวเลย เปลี่ยนอะไรให้หมดทุกอย่างนะครับนะเติมน้ำมันให้อีก สามถึงสี่ร้อย บาทพรบภาษีครบเล่มพร้อมโอนนะครับสำหรับใครอยากจะซื้อสดนะครับ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะซื้อสดนะครับราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทหรือใครอยากจัดไฟแนนซ์นะครับฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับผมนะจัดไฟแนนซ์ แปดหมื่นห้าพัน บาท นะ ราคาเล้าๆนะครับผมนะราคาเล้าๆนะผ่อนสามปี สามพัน กว่าเองนะหรือผ่อนสี่ปี สองพัน กว่า เนี่ยรายละเอียดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปเนาะสามารถเข้าไปดูได้นะครับผมนะ สวยๆเลยครับผมรถเดิมๆนะกุญแจสองดอก Book Service ครบเลยนะนี่กุญแจสองดอกครบเลย นี่มือเบรกมือคลัตช์ก็เดิมๆนะมือเบรกมือคลัตช์เดิมๆหมดเลยนะครับอาจจะมีไล่น็อตทองมาเล็กน้อยๆเนาะคือกรองอากงกรองอากาศเลยนะผมเปลี่ยนให้หมดทุกอย่างแล้วนะกรองอากงกรองอากาศเลยนะผมเปลี่ยนให้หมดทุกอย่างแล้วน้ำมันบงน้ำมันเบรกผมเช็คให้หมดทุกอย่าง นะเช็คให้ทุกอย่างหมดแล้วครับผมก่อนล้างเนี่ยผมแกะหมดเลยนะผมแกะแฟลงแฟริ่งอะไรแกะให้หมดล้างข้างนอกข้างในผมล้างหมดเลยนะ ทุกอย่างเลยครับล้างเนี่ยคันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ชั่วโมงนะ <laughs> สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับผมนะ เนียนกิ๊บเลยนะนี่สวยๆเลยครับ นี่ดูข้างล่างด้วยอ่ะข้างล่างผมถ่ายให้ดูข้างล่างด้วย นี่ประมาณนี้เลยนะ ทุกซอกทุกมุมครับ สวยๆเลย หัวนงหัวน็อตอะไรผมล้างให้หมดทุกอย่าง นี่มีลอกนิดๆหน่อยๆเนาะปีสิบแปดแล้วครับปีสิบแปดแล้ว ไมล์น้อยนะครับ ไมล์น้อยนะครับปีสิบแปดนะนี่สวยๆแบบนี้เลยครับมีท้ายสั้นให้ด้วยไฟเลี้ยวตามแมวท่อนะครับประมาณนี้ของแต่งเนาะแล้วก็มี กาดหม้อน้ำใส่มาให้ด้วย ประมาณนี้นะครับนะ ตอนนี้รถเยอะมากนะครับเยอะมากนะ เยอะพอควรนะแล้วก็ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ก็มีอยู่นะครับนะยังว่างอยู่นะนี่ใครที่สนใจนะ แซด เอ็กซ์ นะ ประมาณนี้นะครับ แซด หกห้าศูนย์ ซี บี หกห้าศูนย์ แซด เก้าร้อย ซี บี อาร์ ห้า อ่า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ แซด เก้าร้อย เอส พัน นี่เพิ่งจองไปเมื่อวานเนาะเพิ่งจองไปนะครับคันนี้แล้วก็มีพอทรงพอซ่ามีข้างล่างอีกนะครับมันเข้ามาไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวมาถ่ายมันถ่ายจะไม่เห็นเนาะโอเคครับผมนะผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับ Kawasaki Ninja สี่ร้อย เค อาร์ ที นะครับสีเขียวเลยนะตรงเลยตรงของศูนย์เลยนะศูนย์ก็ถ้าเป็นของคาวาเนาะจะเป็นสีเขียว แต่ถ้าเป็นของยามาฮ่า จะเป็นสีน้ำเงิน นะส่วน Honda จะเป็นสีแดงอ่านี่สีเขียวสวยๆเลยใครที่ชอบนะครับผมนะสามารถทักแชทหรือแอดไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะ หรือใครอยากจะมาดูรถตัวจริงนะครับสามารถทักแชทผมได้เลยนะหรือแอดไลน์ใต้คลิปได้เลยนะร้านอยู่สมุทรสาครนะครับมหาชัยพระรามสองเนาะสามารถทักแชทมาได้เลยครับผมถ้าใครมาไม่ถูกเนาะ ประมาณนี้นะครับนะโอเคนะครับผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับ Kawasaki Ninja นะครับ เค อาร์ ที สี่ร้อยคันนี้เป็นตัวสี่ร้อยเนาะสวยๆเลยครับผมหรือใครอยากจะได้อ่าสองร้อยห้าสิบก็มีนะครับผมนะนี่ โอเคนะครับผมนะเจอกันใหม่อ่ะลืมไปมาดูเลขไมล์กันหน่อยเนาะ เดี๋ยวเกือบลืมอีกแล้ว นะมาดูเลขไมล์หน่อยไมล์น้อยนะครับผมนะคันนี้ไมล์น้อยนะ นี่ สองหมื่นเองไม่แท้นะครับผมนะไม่แท้นะการันตีเลยไม่ต้องกลัวครับผมนะไม่แท้ นี่เดี๋ยวผมสตาร์ทฟังเครื่องเนาะเครื่องนิ่มๆเลยครับเดี๋ยวเสียงดังหน่อยเนาะ รีโนวิง นี่อ่ะฟังเสียงหน่อย ใครที่ชอบแบบลั่นๆนี่คือแนะนำเลยนะ โอเคนะครับผมนะฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวมีเข้ามาใหม่ผมถ่ายให้ดูเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ